ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Online Station ท้าไฝว้ประมือ เฮ้ยเจอกันตั้งหนึ่งอาทิตย์คิดถึงจังเลยเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมหลายคนก็จะเห็นแล้วว่าไมค์เก่งขนาดไหนในท้าไฝว้ week ที่แล้วใครยังไม่ดูก็ไปดูด้วยนะจ๊ะอ่ะโอเคแต่ว่าใน week นี้เราก็ยังคงอยู่กับ Online Station ท้าไฝว้ Show Match ซึ่งก็จะเป็นการนำพิธีกรหญิงมาเจอกับพิธีกรชายและใน week นี้เป็น week สุดท้ายหลายคนถามว่าอ้าวแล้วเกิดสมมติว่า work from home ต่อไปจะเป็นยังไงเรายังเหลือ show match ที่เป็นแบบ secret show match ให้คุณผู้ชมได้ลุ้นอีกว่าจะเป็นใครมาเจอกันบอกเลยว่าคุณผู้ชมต้องร้อง ออกมาแน่นอน แต่ว่าใน week นี้มันเหมือนเป็นคนที่จะมาตัดสินแล้วว่าระหว่างพิธีกรสาวๆกับพิธีกรชายเนี่ยใครมันจะแน่กว่ากันเพราะใน week แรกอะระหว่างชาโม่กับสแปมอะสแปมก็ชนะไปใช่ไหมและใน week ต่อมาก็เป็นพี่อาร์ตกับไอซ์ซึ่งพี่อาร์ตก็ชนะไปก็เป็นเสมอ1แพ้1ของผู้ชายแล้ว week ถัดมาก็เป็นน้องไมค์ซึ่งเสมอก็ต่างๆไปอีกซึ่งในสัปดาห์นี้จะเป็นการตัดสินแล้วว่าพิธีกรชายกับพิธีกรหญิงใครมันจะแน่กว่ากันนี่ยึดคอไปหนึ่งทีและอย่างที่คนได้เห็นไปในหน้าปกว่าคือพี่ติกับยูกิหลายคนเดาว่าเฮ้ยยูกิต้องเจอเซียนแน่นอนไม่ได้ยูกิเจอเซียนไม่ได้เดี๋ยวมันจะเหมือนเอาคนชราสองคนมาเจอกันเพราะฉะนั้นเซียนเก็บไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าพี่ติกับยูกิจะเป็นเรื่องอะไรไม่ต้องอยากรู้เพราะในหน้าปกเรามีเหมือนกันถ้าอยากรู้ฝีมือของพี่ติกับยูกิงั้นเราไปเจอทั้งสองคนเลยค่ะในช่วงท้า ที่เป็นยา เข้าสู่ช่วงท้าไฝว้ประมือ โอเคเรามาสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันก่อนดีกว่ายูกิเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
อ้วนขึ้น ถ้าดูจากหน้าจะเห็นได้ว่าบวมเลย เพราะว่ากินกับนอน กินกับนอน แล้วก็เล่นเกมวนอยู่แค่เนี้ย ดูซีรีส์บ้างอะไรบ้าง
พี่ตีเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ก็ไม่ได้ไปไหนได้ออกไปแค่ไปกินข้าวแล้วก็กลับบ้านเฉยๆอ่ะ
พี่ตีเหนื่อยไหมช่วงเนี้ย
เออค่อนข้าง อ่ะเหนื่อยเหนื่อยมาก
มาวิ่งอยู่ในใจไมค์ทุกวันเลยก็ต้องเหนื่อยอะดี
ใช่รดน้ำต้นไม้ทุกวันเลยเนี่ยเหนื่อยมาก
ทิ้งกูเลยทิ้งกูไว้กลางทาง
ไม่ได้นัดกันมาใช่ไหม
โอเคซึ่งในวีคนี้ก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างโยกิกับพี่ตีนั่นเองคิดว่าทั้งสองคนจะได้แข่งกันเรื่องอะไรยูกิ
<laughs>
มาเวลปะไม่รู้อ่ะเพราะเราก็ชอบแล้วพี่ๆที่ OS ก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ตายแล้วผมไม่รู้เลย
แต่ด้วยความที่ว่าพี่ติเนี่ยจะต้องมาแข่งกับผู้หญิงไงแล้วซึ่งกติกาของเราในวีคที่ผ่านๆมามันก็คือว่าเราจะเอาเรื่องที่พิธีกรหญิงสนใจ
อ๋อ
ซึ่งทีมงานของเราไปสืบทราบมาแล้วว่ายูกิเนี่ยช่วงนี้กำลังสนใจ Hunter x Hunter
เอ้ย เรียกได้ว่ารีกลับไปดูใหม่ เพราะว่าจริงๆอ่ะฮันเตอร์ที่กิดูอ่ะจะเป็นตั้งแต่ปีก่อน 2000 ค่ะ แล้วก็อันใหม่เป็นปี 2012 มั้งถ้าจะไม่ผิดเขาทำภาพใหม่
ประมาณ11ประมาณนั้น
อ่าใช่ใช่
ต้อง บอกคุณผู้ชมก่อนว่าคือบางทีความทรงจำของยูกิมันจะเลอะเลือนหน่อยเพราะว่ายูกิเนี่ยเกิดตั้งแต่ตอนที่ขอนแก่นยังเป็นทะเลสาบอยู่เลยเนาะ
โห
นี่อยู่
เชฟ
ใกล้ๆกัน
เดี๋ยวสอบถามหน่อยถ้าแข่งเรื่อง Hunter คิดว่ายังไงยูกิมั่นใจไหมวันนี้
โอ้ยมั่นใจมากนะ เพราะว่าเราอ่านการ์ตูนเราดูทั้งของภาคเก่าแล้วก็ภาคใหม่เท่าที่มีแอนิเมชันมีให้ดูอะค่ะ
พี่ตีล่ะ
ก็ดูอยู่นะดูตั้งแต่สมัยก่อนแต่ว่าพอมันผ่านมาจุดจุดหนึ่งคือเราอ่านมังงะไงส่วนไอ้เรื่องที่ว่าตอนรีเมคเป็น2011เนี่ยบอกตามตรงคือไม่ได้ดูเลยเพราะว่าช่วงแรกอ่ะมันเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีเสริมตรงเป็นภาคที่เมล่าแอนด์อ่ะ
เอาจริงๆรู้สึกว่ามันดู mass ขึ้น มันดูเหมือนกับเด็กๆอ่ะทั่วไปอ่ะจะดูมันได้ง่ายขึ้น เพราะว่าภาคเก่าอ่ะจริงๆ Hunter มันไม่ใช่การ์ตูนที่มันแบบโอ้ wonderful ใสขนาดนั้น แต่ถามว่า dark ไหมมันก็ไม่ได้ dark ขนาดนั้น แต่ว่ามิติตัวละครมันอาจจะแบบลึกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OS Friday
<laughs>
มึงคิดว่ามึงให้สัมภาษณ์เยอะขนาดนี้มึงคิดว่าอีวินจะไปใช้ไหมเดี๋ยวมันก็ตัดทิ้งมึงพูดกันเยอะแยะ
ถูก
ซึ่งอย่างที่บอกไปเราจะมาแข่งกันเรื่อง Hunter x Hunter เพราะว่าช่วงนี้ได้ข่าวว่ากี่สนใจงั้นเดี๋ยวมาจะบอกกติกาให้ฟังเลยแล้วกันกติกามีอยู่ว่าวันนี้เราจะมีตัวเลขให้เลือกทั้งหมด20ตัวเลข1ถึง20เลือกเลขไหนมามันจะมีอาวุธชิ้นนั้นของตัวละครตัวนั้นขึ้นมาแล้วให้ตอบว่าตัวละครที่ใช้อาวุธชิ้นนี้ชื่อว่าอะไรใครตอบถูกได้คะแนนตอบไม่ถูกไม่ได้คะแนนถ้าเกิดสมมุติว่าคะแนนเสมอกันเราก็จะให้เป็นเสมอไป แต่อย่างที่บอกไปวันนี้มันต้องตัดสินแล้วไงมันจะมาเสมอไม่ได้
โคตรกดดันอะ ทำไม
เดี๋ยวตัดสินทีไรนี่คือฟังดูไม่ดีนะ
เราเหรอว่ะก็จริง
เออ
ถ้าแพ้โดนอะไรอะ อยากโดนอยากโดน
อยากโดน โอเคบอกเดี๋ยวจะให้เข้าช่วงขิงเลยหลังจากบอกกติกาแต่ว่าวันนี้ขอขิงด้วยตัวเองก่อนก็คือกินี่คือพี่ติ๊กอยู่ด้านไหนพี่ติ๊กอยู่ด้านนี้นี่คือคนที่เป็นที่สองของโอตาคุทัวร์นาเมนต์นะคุณ
โอ้โห
คุณคิดว่าคุณจะล้มเขาได้ไหม้
โอ
โอเคมาเข้าช่วงขิงกันหน่อยไปให้กิเริ่มก่อนเลยขิงก็หน่อยลูก
โอ้ยถึงจะเรียกพี่ตีว่าพี่ตีแต่อายุก็ไม่น่าห่างกันมากอะแล้วเรื่อง Hunter x Hunter นี่ก็ดูครบทุกภาคนะเชื่อว่ามากกว่าครึ่งอะต้องตอบได้แน่นอนอย่าพลาดแล้วกัน
เออ
พี่เต๊บอกน้องก็ไปสิ
โอ้โหจะให้ขิงเหรอผมขิงทีไรนี่ไม่ไปไม่รอดทุกทีเลยเลขสองมันค้ำหัวผมอ่ะ
เอาจริงเหรอ
เฮ้ย
ว่ะ
รอบเนี้ยมันต้องมีที่หนึ่งบ้างเหรอมั้ง
โอ้
พร้อมไหมพร้อมไหม
ค่ะ
พร้อมพร้อม
อ๋อ
ถ้าทั้งสองคนพร้อมแล้วเดี๋ยวจะให้ยูกิเป็นคนเริ่มก่อนเพราะแบบ lady first 1 ถึง 20 ยูกิเลือกเลข
7ค่ะ Lucky Seven
เลข 7ยูกิมีเวลา5วินาที3 2 1
อ๋อชาเน็ก
ถูกต้องเร็วเร็วเร็วอยู่เร็วอยู
อุ้ย่ เขาเป็นหนึ่งในแก๊งแมงมุมที่มาจากนครดาวตกค่ะแล้วก็มีความสามารถในการใช้มือถืออ่ะก็คือต้องเอาเสาสัญญาณไปปักก่อนแล้วก็สามารถควบคุมคนเหล่านั้นได้
อืม อืม
ข้อมูลหนึ่ง
<laughs>
ใช่ใช่
โยกินำไปก่อน1คะแนน โอเคไปต่อกันที่พี่ตีแฟนทั้งใหม่
อ่ะเอามาหมายเลขสอง
จ้ะ
อ๋อชอบเลข2เหรอ
เออเลขสองเนี่ยเลขโปรดเลย
เลข2ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อ่าดักเกิลดักเกิล
ถูกต้อง
เฮ้ย
ไอ้นี่มันเป็นเนนนี่หว่ามันนับว่าเป็นอาวุธเหรอ่วะ
ใช
ตอนแรกอะภาพที่จินตนาการนะคือเป็นของที่จับต้องได้ไอ้แต่ไอตัวเนี้ยมันเหมือนเป็นพูดลอยอะ
อืม
โอเคพี่ติ๊ตามมาเป็น1-1
โอ้ ตันเลยเมื่อกี้เกือบไปแล้ว
กลับไปที่ยูกิ
เอาหมายเลข9ค่ะ
เลือกแต่เลขดีๆ
<laughs> มงคลมงคล
ข้อนี้ยูกิมีเวลาตอบ1วินาที
ว่าเป็นตัวละครหลักอะไม่หนึ่งในสี่อะชัวร์
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ฮิซุกะ
ถูกต้อง โอเคก็เป็นตัวละครเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวร้ายไหมเป็น
มันก็เป็นตัวร้ายแหละเพียงแต่ว่า
มันไปไปมามา
เออเป็นแบบตัวละครแบบเทาๆอ่ะ
แต่ว่าฮิโซกะก็ทำให้ยูกิได้ไปเป็น2คะแนน กลับไปที่พี่ตีผัวน้องใหม่
หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง
แกนแล้วเปลี่ยนแล้วนะ
จริงๆพี่พูดคำนี้เป็นด้วยหรอ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1
ชิบหาย เฮ้ย คานารี่เหรอ
ถูกต้อง
เป็นแล้วเพราะบ้านฝึกหัดบ้านที่รัว
โอเคพี่ตีตามเป็น2-2
เอาตัวอะไรมาเนี่ย
กลับไปที่ยูกิ
หมายเลข8เราต้องอยู่ในหมวดเลขมงคล
หมายเลข ออกจากเลขหลักหน่วยบ้าง
อ๋อ 789นี่มันเลขมังกรนี่หว่า
ข้อ8จะเป็นตัวอะไรถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อุ้ยเฮ้ยมันมีสองคน
หมดเวลา
อ๋อ
อิรุมิ อิรุมิ
ไม่ใช่ด้วย
อ้า
โอ้
ก็มันมีสองคน
มาจี
เออว่าอิรุมิมันเข็มใหญ่
เออเข็มมันจะเป็นปอกๆเลย
วายแต่ข้อนี้ยูกิไม่ได้คะแนนนะ กลับไปที่พี่ติมีโอกาสทำคะแนนนำ
เอาหมายเลข10
หมายเลข10เราจะเอาหมดเลยมั้งเหลืออันเหลือ6ต่อไปมึงเอา6แล้วกัน
ขอให้ผิดขอให้ผิดขอให้ผิด
เฮ้ยทำไมเป็นสับแช่งเหรอ
<laughs>
3 2 1
เฮ้ย ปาล์ม
ถูกต้อง
เฮ้ย
ตรงหน้าผากเขาอ่ะเออลูกแก้วอ่ะ
เขาใช้อะไรอ่ะคืออะไรทำไมมันถึงไปอยู่บนนั้นน่ะ
คือตอนแรกอะปาล์มมันเป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละแต่ว่าโดนดัดแปลงเป็นคิเมล่าแอนท์มันเลยกลายเป็นมีเหมือนลูกแก้วที่อยู่บนหัว
โอเคพี่ตีนำไปก่อนเป็น3คะแนน กลับไปที่ยูกิ
เราหลุดจากเลขมงคลแล้วเราไปหาเลขที่แบบว่าดู challenge นิดนึง13ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เกนชู
ถูกต้อง
ระเบิดเกนทรู
เป็น bomber ค่ะอันนี้อยู่ภาค Greed Island และเป็นตัวร้ายในภาคนั้นเขามีความสามารถในการแบบแตะคนแล้วเขาจะฝังระเบิดเน้นไว้แล้วถึงเวลามันก็จะระเบิดอะไรเงี้ย
โอเคยูกิตามมาเป็น3คะแนนโอเคกลับมาที่พี่ติ
อ่า11
11
ทำไมทำหน้านิ่งงั้นอะ
รูปนี้กติกามีอยู่ว่ารูปขึ้นปุ๊บพี่ตีตอบปั๊บถ้าเกิดไม่ตอบก็คือจะไม่ได้คะแนนเลย
โอ้โห ตอบก่อนเลยได้ไหมก่อน
ตอบผิด
คิดด้วย
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
พี่รัว
ถูกต้อง
ทำไมเราไม่ได้ข้อนี้อ่ะ
พี่รัวโยโย่
ฮิโรโยโย่
หล่ออ่ะสาม
ถ้ามันีไม่
แต่อาวุธฮิโร่มันเยอะนะแต่ว่าอันนี้น่าจะเด่นตอนที่เป็นตอนสอบป้ามาจำไม่ได้
กรีดไอแลนด์ค่ะใช่เพราะว่าจริงๆคิรัวไม่ได้ใช้อาวุธเลยที่เห็นถืออยู่บ่อยๆจะเป็นสเก็ตบอร์ดเอาไว้วิ่งเล่นแกไม่เคยใช้เลยค่ะเพิ่งมาใช้อาวุธครั้งแรกก็คือภาคกรีดไอแลนด์ก็คือตัวนี้แหละใช้โยโย่ในการเป็นสื่อนำไฟฟ้า
รู้เยอะรู้แยะ โอเคพี่ตินำไปเป็น4คะแนน กลับไปที่ยูกุ
20ค่ะ
มันแบบ ใครวะ
หน้าตบแดดตอนเนี้ย
ถ้าพร้อมแล้วเลข20 3 2อันนี้ตัดผมมาเหรอยูกินี่ตัดผมมาเหรอทำไมผมมาดูสั้นๆ
อย่าดินี่เราจริงจังมากเลยนะแล้วแบบ
โทษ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  โทษโทษ3
ใกล้ๆเลย
2 1
อ่ะอิลูมิ
ถูกต้อง
เออนี่แหละ
โอ้นะ
เออนี่แหละคือตีตรงนี้
เออมันต้องเป็นใหญ่
มาให้ตอบแล้วไงมาให้ตอบแล้วไง
พี่สามีสวัสดีค่ะ
โอเคก็เป็นพี่ของคิรัวยูกิตามมาเป็น4คะแนน กลับไปที่พี่ติ
เอาหมายเลข15แล้วกัน
ข้อ15ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ลูซิคุโรโร่
ถูกต้อง
อันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายอยู่เพราะว่าคุโรโร่มันมีใช้อยู่สองอย่างมันจะมีมีดเบนไนท์กับตัวหนังสือแต่ว่าเบนไนท์มันเอามาเล่นเล่นเฉย
โอเคพี่ตีนำไปก่อนเป็น5คะแนน
เอ่อ
กลับไปที่ยูกุย
17หรือเปล่า
เฮ้ยเราชอบตัวนี้เราชอบตัวนี้
แสดงว่าต้องเด่นๆหน่อย
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เฮ้ยลืมชื่อ เฮ้ยลืมชื่อเฮ้ยลืมชื่อ
หมดเวลา
เฮ้ยลืมชื่อ เป็นจี
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ชื่อชิซึคุ
อ๋อเออเราลืมชื่อ เอ้ย
โอเคข้อนี้กี่ก็ไม่ได้คะแน
เฮ้ย
น กลับไปที่พี่ติ
อื19
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เฮ้ย ของใครวะ เมนจิเหรอ
ถูกต้อง
เฮ้ยคุณยี่กูคุณเอาของเราไปตอบอ่ะไม่น่าพูดเลยอ่ะ
เฮ้ย ไอรูปมีดตรงเนี้ยของภาคเก่าอ่ะมันไม่ใช่หน้าตาอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
เหมือนมีดแล่ปลาพวกมีดซูชิอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตีนำไปก่อนเป็น6คะแนนกีเอาหน่อยเอาหน่อย มากลับมาที่ยูกิ
เจ็บใจมาก16
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อ๋อไค
ถูกต้อง
และจริงๆตัวเนี้ยยากด้วยนะเพราะว่ามันมี7หรือ8อันถ้าจะไม่ผิด
อาวุธมัน ใช่มันมีพวกเหมือนกระบองเคียวมีปืน sniper เยอะอะ
ยูกิได้ไป5คะแนนตอนนี้ ยังตามทันยังตามทันกี่มีสติไว้กลับไปที่พี่ติ
14
มากับดวง
มากับดวง ตอบเลยได้ปะเอาเป็น
อ่ะลองตอบดู
ลาปิก้าแล้วกัน
ลองดู3 2 1
นั่นแหละลาปิก้า
ถูกต้อง
ลาปิก้าก็รูปแบบอาวุธของเขาคือเป็นโซ่ที่ติดอยู่กับมือมีทั้งหมด5แบบไอ้ที่เห็นเมื่อกี้คือเป็นรู้สึกจะเป็น Holy Chain มั้งเอาไว้รักษาได้
โอเคพี่ตีนำไปเป็น7คะแนน กลับไปที่ยูแกะ
เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยเลย
หรือเราควรจะไปเอาเลขตัวเดียวบ้าง <laughs> แล้วเลข3แล้วกันค่ะ
มายชอบดีไซน์ character ตัวละครตัวนี้มากถ้าพร้อมแล้ว
เลโอริโอแหละ
3 2 1
เฟตัน
ถูกต้อ
เอ๊ะ
ง
มันเป็นล่มแล้วมันเป็นครั้งเดียวที่มันดึงดาบออกมาจากล่ม
โอเคยูกิได้ไปเป็น6คะแนนกลับไปที่พี่ติ
เอาหมายเลขสี่แล้วกันเอาละ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
อ่า อะไรวะไอ้ยบ้าคิรัว คารุโตะเหรอ
ทันไหมออฟออฟทันไหมให้ออฟเปิดไมค์มาให้กรรมการเปิดไมค์มาทันไหม
ไม่ทันครับ
<laughs> ตอบถูกแต่ไม่ทันนะพี่ถือว่าไม่ได้คะแนน
คือไอ้บ้าคิรัวแหละชื่อแม่งประหลาดอ่ะ <laughs> มันแบบแปลกๆเคตัวเคนำหน้า
กลับไปที่ ยูไก่
ไก่แล้วอะตอนนี้ไก่จริง 18
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
คีเคียวค่ะคีเคียวโซดิก
ถูกต้อ
เดี๋ยวนะมันอาวุธเหรอ
ง มันเอาเหรอวะ
เขายิง laser beam ออกมาจากตรงนั้นนะคะ
โอ้
อ๋อ
มันมาเป็นหน้ากากเลย
คุณแม่สามี <laughs> ต้องจำได้
ขีเขียวทำให้ยูกิได้เป็น7คะแนน
ตามมาแล้วตามมาแล้วดีใจ
กลับไปที่วิติ
เลือกใกล้ๆหนูเลยพี่เอาใกล้ๆหนูเลย
เอามาหมายเลข12
ให้เลือกใหม่
เฮ้ยเลือกไหวเลยเหรอ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นทำบุญมาดีอ่ะ
แสดงว่าง่ายมากใครวะเหลือใครวะที่ยังไม่มาเอาตอบก่อนแล้วกัน
เฮ้ยนี่สิยังไม่เห็นรูปตอบเลยเหรอ
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
<laughs> ก่อน
ถูกต้อง
เฮ้ย
ตอนนี้พี่ติ๊ได้ไปเป็น8คะแน
เย
น้ และถ้าข้อนี้ยูกิตอบผิดแพ้เลยถ้ายูกิตอบถูกต้องไปลุ้นข้อสุดท้ายว่าพี่ติ๊จะตอบถูกหรือผิดถ้าพี่ติ๊ตอบผิดจะเสมอ
เอาแล้วตอบแล้ว
เหลือ5กับ6
5กับ6เอา5แล้วกันค่ะ
ข้อ5คิดดีๆคิดแบบดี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 แบบดีดีหมายถึงลุกขึ้นมานะคิดดีๆ
เลือกไปแล้วอ่ะ <laughs> อ๋อ
ข้อ5จะทำให้ยูกิเสมอได้ในศึกครั้งนี้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เลโอริโอ
ถูกต้อง
ฮะ เดี๋ยวมันเอามาใช้ได้เหรอมีดเนี่ย
มันหยิบมาขู่มันไม่เคยใช้ใครเลยพี่แล้ว
คืออาวุธของเลโอริโอเนี่ยที่คิดนะคือ
อีกระเป๋ามันใช่ไหม
กระเป๋า กระเป๋ามันอ่ะ
แต่ว่าเลโอริโอก็ทำให้ยูกิได้เป็น8คะแนนอ่ะคุณผู้ชมเราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าบุรุษที่มีนามดุจดั่งราชาจะได้รับชัยชนะในศึกครั้งนี้หรือทำได้เพียงแค่เสมอกับหมายเลข6
ตัวอะไรมัน
วินเดี๋ยวตรงนี้ไปใส่เพลงบิวๆนะไปใส่เพลงแบบกองจึงให้มันดูแบบเป็นแบบพลังลบออกศึกอะไรเงี้ยให้มันดูแบบเป็นไฟขึ้นมาแล้วก็แบบให้มันลุ้นๆบรรยากาศแบบ
อืม ไม่ห้าม
พายุแบบจ่อจ่อ3 2 1
เฮีย เลียนเวล
ถูกต้อง
เฮ้ย
ไม่ไอ้รถเข็น
ตบมือ
คือมันก็มีบทเด่นนะคือมันก็สู้กับขี้รัวแหละค่อนข้างเด่นอยู่แล้วมันก็มีอาวุธก็คือไอ้อะไรวะทวินไบค์อ่ะแต่เออแต่ชื่อมันเนี่ยส่วนใหญ่คนจะลืม
แม่
พี่ตีชนะไปด้วยคะแนน9คะแน
โอ
น้
ย
อุ้ยนี่คือยูกิตอบได้หมดเลยนะที่ถ้าพลาดไปนี่คือตายแล้วเนี่ย
เจ็บเจ็บ <laughs>
โอเคประมาณนี้วันนี้สนุกสนานมากเดี๋ยวมาสอบถามความรู้สึกก่อนเดี๋ยวถามหญิงสาวแล้วก่อนเป็นยังไงวันนี้
โอ้ยเสียใจอ่ะเราเหมือนกับว่าเราแข่งมาเป็นคนสุดท้ายด้วยแล้วก็แบบเหมือนแบกรับความหวังเฮ้ยมันเสมอกันอยู่เราต้องทำ
เอา ขำๆมันเป็น show match จริงๆแล้วต้องบอกยูกิก่อนว่า
ช้าอะไรอย่างเงี้ย
show match เราจะไม่นับเป็น canon อยู่แล้วมันเป็นจักรวาลเสริมมันเป็นแบบ what if
แต่ก็วันเสริมก็สนุกสนุกสนุกมากแต่ก็กดดันมากลุ้นมากคือมันเป็นแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน
อ่ะโอเคถามความรู้สึกของผู้ชนะกันบ้าง
ก็สนุกก็สนุกคือยูกินี่เก่งมากเก่งสุดๆเลยคือพลาดไม่ได้อ่ะพลาดมานี่คือโดนดีดหายเลยอ่ะ
ยังไงถือว่าชนะก็คือชนะงั้นขอย้ำอีกหนึ่งทีพี่ทีชนะไป
เย้
ก็ประมาณนี้นะจ๊ะคุณผู้ชมกับ Online Station ท้าไฝว้ show match ในช่วงของ Work from Home ก็สนุกสนานมากขอบคุณทุกคนที่รับชมละกันนะจ๊ะแต่ว่าหลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิด Work from Home ต่อไปเนี่ยจะมีอะไรไหมเรายังเหลือ show match ที่เป็น Surprise Match Online Station ท้าไฝว้ show match Surprise Match โอ้ชื่อยาวมากชื่อมันจะยาวอะไรงั้นแต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่าเป็นใครมาแข่งกันรอดูละกันไม่ขอ spoil นะจ๊ะและก็ใครคิดถึงตอนเก่าๆก็สามารถดูที่ playlist ย้อนหลังได้เลยนะจ๊ะ week ที่แล้วไมค์ทำไว้ดีมากคือทุกคนไปดูหน่อยเถอะว่าความสามารถของไมค์เนี่ยมันมีล้นเหลือจริงก็ออนไลน์ชั่นท้าไฝว้นะจ๊ะมาทุกวันจันทร์ 5 โมงเย็นถ้าวินตัดทันถ้าวินตัดไม่ทันเราก็จะมีทีมงานในทีมบอกว่าผิดพลาดทางเทคนิค
อะไร
รู้ทันเตรียมตัวกันหมดแล้วเหมือนเดิมค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าเกิดว่าแคร์ก็ Subscribe ให้หน่อยนะครับผมไม่ได้พูดประโยคนี้นานมากเลยช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยเนอะออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสล้างมือดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจาก Online Station ละกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนลาไปแล้วสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยากนะวันเนี้ย
โอ้ สุดไอตัวสุดท้ายเนี่ยจำชื่อมันได้ไงวะ
ที่หนูไม่คิดว่าหนูจะตอบเลโอริโอถูกด้วยซ้ำ
เอาวะแต่ละคนมากับดวง